รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ชอบอะชอบทำอาหารอยากเป็นเชฟใหญ่ ชอบอะชอบไลค์อยากเป็นนักเลงไอทีชอบอะชอบฟัง เพลงนั้นและฟังเพลงนี้ ชอบอะชอบมี โมเมนต์ดีๆให้จำเป็นคนตลก มีมุกฮาฮาหัวเราะเริงร่าจัดให้ขำขำ
อยากเป็นอะไรจะเป็นที่มันโดดเด่นจะทำ รีบนะรีบทำรีบทำช้าทำไม
I wanna be superstar ต้องคว้ามาให้ได้ใจเธอคนแน่ชื่นใจใครก็รู้ I wanna be with you ก็รู้รู้กันอยู่ รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่ เส้นทางไปสู่ซุปตา
เจ้าเด็กน้อยมาฟังพี่หน่อย พี่จะบอกให้ อย่าเป็นโน่นเป็นนี่พี่เข้าใจสิ่งหนึ่งจำไว้คือต้องเป็นเด็กดี พ่อแม่จะได้ภูมิใจว่าหนูทำได้อย่างมีศักดิ์ศรี อีกอย่างคือพูดจาดีหนูก็จะมีแต่คนรักตลอดไป
Let's go. Here we go now. Here we go now. That's right. Superstar. Here we go.
ชอบอะชอบทำอาหารอยากเป็นเชฟใหญ่ ชอบอะชอบไลค์อยากเป็นนักเลงไอทีชอบอะชอบฟัง เพลงนั้นและฟังเพลงนี้ ชอบอะชอบมี โมเมนต์ดีๆให้จำเป็นคนตลก มีมุกฮาฮาหัวเราะเริงร่าจัดให้ขำขำ
อยากเป็นอะไรจะเป็นที่มันโดดเด่นจะทำ รีบนะรีบทำรีบทำช้าทำไม
I wanna be superstar ต้องคว้ามาให้ได้ใจเธอคนแน่ชื่นใจใครก็รู้ I wanna be with you ก็รู้รู้กันอยู่ รู้อยู่ เส้นทางไปสู่ I wanna be ซุปตา ต้องคว้ามาให้ได้ใจเธอคนนี้อาจชื่นใจใครก็รู้ I wanna be with you ก็รู้รู้กันอยู่ รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่ เส้นทางไปสู่ซุปตา
ตาด้าวันนี้รู้หรือเปล่าว่าเราได้เป็น finale ในงานวันนี้
รู้ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
ไออุ่นเดินแบบเสร็จแล้วเป็นไงบ้าง
สนุกมากเลยค่ะ
ขอสักท่อนหนึ่งได้ไหมขอสักท่อนหนึ่งแสดงความสามารถ
You said that I've been acting different, yeah. Funny hard, fun, first script, yeah.
โอ้
ฉันจะพยายามแกล้งเพื่อนให้น้อยลงนะ ฉันขอโทษ หายโกรธฉันหน่อยนะ
วันหลังอ่ะฉันจะแกล้งใส่ยาถ่ายให้เธอกินเธอจะได้จูด
วายไม่เอาไม่เอา
งั้นเดี๋ยวทุกคนทำเลยยกขึ้น ลาพีลา ลามูลามู
ครูก้องให้เด็กๆเสกเวทหัวเราะให้ฉันใช่ไหมคะ
เป็นไงบ้างทุกคนเห็นแล้วเป็นไงบ้าง
อารมณ์ดี
ในโลกแห่งเวทมนต์เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์กับสิ่งวิเศษอย่างมากมายแต่ทว่า ความลึกลับก็มีอยู่เช่นกันในวันที่แสนจะธรรมดาของเหล่าเด็กๆพ่อมดแม่มด บางสิ่งกลับเกิดขึ้น
ผีหลอก ฉันเองไม่ใช่ผี เจนนี่ตกใจหมดเลย ทำไมเธอถึงมาเงียบๆแบบนี้ ขวัญอ่อนจริงนะเธอ เมื่อกี้เธอหาอะไรอยู่เหรอ ฉันรู้สึกแปลกๆอ่ะ เหมือนมีใครกำลังสะกดรอยตามฉันอยู่ อย่าอยู่แถวนี้เลย รีบไปกันเถอะ ไป
อยู่ไหนนะ เมียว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  หาไม่เจอเลย เมียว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  อยู่ไหนวะ เฮ้ย ตกใจหมดเลย
เธอมาทำอะไรแถวนี้
ก็หาแมวที่หลงอยู่เนี่ย
ทำไมไม่ลองใช้เวทมนต์หาดูล่ะ
ใช้ไปแล้วหาไม่เจอ
หรือมันอาจจะโดนปีศาจจับกินไปแล้ว
เฮ้ย
หรือไม่ก็ โดนแม่มดสายดำจับเชือดเส้นซาตาน
แม่มดศาสตร์มืดนั้นเป็นบุคคลอันตรายที่เหล่าพ่อมดแม่มดอันศักดิ์สิทธิ์เตือนว่าหากเจอให้หนีทันทีและห้ามเกี่ยวข้องเป็นเด็ดขาด
ผีปีศาจซาตาน เขาไม่สามารถเข้ามาในโรงเรียนได้หรอกโรงเรียนเราอะมีเวทมนต์คุมอยู่
ก็จริง
ไปหาแมวกันเถอะไป
เฮ้ย เฮ้ย หายไปไหนกันน่ะ โอ้ไม่
หลังจากนี้จะเป็นอย่างไร พ่อมดแม่มดน้อยจะรับมือกับสิ่งลี้ลับหรือแม่มดศาสตร์มืดได้หรือไม่ ติดตามตอนต่อไป
ดาด้าวันนี้รู้หรือเปล่าว่าเราได้เป็น finale ในงานวันนี้
รู้ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
ไออุ่นเดินแบบเสร็จแล้วเป็นไงบ้าง
สนุกมากเลยค่ะ ทุก Suptarkidtiddaw ซุปตาคิดติดดาว ซุปตาคิดติดดาว
ทุกคนคะเราเจอนางแบบ finale ของเราในงานวันนี้แล้วนะคะ แนะนำตัวหน่อยสิ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงบุญญพรจันทรไพศาลกุลน้องตาด้าอายุ 14 ปีค่ะ
อุ๊ยตาด้าวันนี้รู้หรือเปล่าว่าเราได้เป็น finale ในงานวันนี้
รู้ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
นี่ขนาดตื่นเต้นแล้วนะคะ คะแนนความตื่นเต้น1ถึง10ให้เท่าไหร่
ให้ 8 ค่ะ
ให้8แล้วคะแนนความมั่นใจ1ถึง10ให้เท่าไหร่
ให้ 10 ค่ะ
ตื่นเต้นแต่ยังมั่นใจนะคะ ยังไงต้องฝากทุกคนติดตามผลงานตาด้าด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ กายประคินนันทาจิวกรชัยครับ อายุ 16 ปีครับ
เป็นไงบ้างคะหลังจากเดินแบบเสร็จ
ก็หายตื่นเต้นเลยครับ เพราะว่าตอนที่อยู่หลังเวทีก็ตื่นเต้นพอสมควร
เราคิดว่าคะแนนเดินแบบวันนี้เราให้ตัวเองเท่าไหร่
เต็ม 10 ให้ 7 แล้วกันครับ เพราะว่ายังรู้สึกว่าไม่ค่อยมีท่าโพสเท่าไหร่
คิดว่าการเดินแบบครั้งนี้มันได้ ข้อคิดอะไรให้เราหรือว่าได้ประสบการณ์อะไรให้เรา
ส่งเสริมความกล้าหากล้าในการแสดงออกครับ
เป็นไงคะคิมเบอรี่ What do you think about this clothes?
I like it. It's really cute.
Yeah, this is very cute. Okay, support you นะ Fighting. Bye bye เรามาดูบรรยากาศในกองเราบ้างนะคะ ระหว่างที่โอเคพักจากการแต่งหน้าเตรียมรอชุดชื่ออะไรคะแนะนำตัวหน่อย
ชื่อน้องชาแนลค่ะ อายุ9 ปีค่ะ
โอ้โห9 ปีแต่ความสามารถแน่นมากชาแนลมาทำอะไรวันนี้
มาเดินแบบกับlaluneค่ะ
มาเดินแบบ ระหว่างเดินแบบกับร้องเพลงเลือกอะไร
เดินแบบค่ะ
เดินแบบกับการแสดงเลือกอะไร
เดินแบบ
เดินแบบ เดินแบบกับเต้นเลือกอะไร
เดินแบบ
เดินแบบ น้องชาแนลน่าจะเกิดมาเพื่อเดินแบบจริงๆนะคะ เดี๋ยวยังไงทุกคนติดตามชาแนลด้วยนะคะ Hi Chase, please introduce yourself.
Hi, my name is Chase, and I'm 17 years old.
What do you think about this collection?
Well, this collection is very different and very new. It's something that is out there and it's a different style and it's a new way, which I enjoy a lot.
And how do you feel today?
I feel very confident and I feel that I look very well <laughs> in this outfit. So
And finally, what do you want to say about for today?
I want to thank everyone for this opportunity. I want to thank lalune for giving us this clothes and this opportunity to walk at Bangkok International Fashion Week. So I'm very, very happy for that. Thank you.
Okay.
สวัสดีค่ะดาเนียเองนะคะ ตอนนี้หนูก็ใส่ชุดของแบรนด์laluneค่ะ เป็นสีชมพู แล้วก็มีกากเพชรค่ะ จะมีสร้อยคอที่ติดเสื้อไว้ค่ะ ดาเนียชอบชุดนี้มาก ฝากส่งกำลังใจไปให้ดาเนียด้วยนะคะ ดาเนียไปเต้นแล้วนะคะ บ๊ายบาย
Hi Mark, introduce yourself.
Hello, I am Mark, Junior Pulling Up, and today I'm at BKIF Bangkok Kids International Fashion Week. It is amazing right here. I love it so much. I love my outfit very much. Look, it's very beautiful. It's got a very nice design. I love it.
How do you feel for today?
If I feel amazing. I'm very happy. I get to meet some friends from in lalune. I have some fun. I can go see the show. A lot of things I can do here.
Okay, please tell about this collection for lalune.
This collection, Loyalty of the Laluneverse. The Laluneverse is well, multiverse, but in the name of lalune. And right now in this universe, we're wearing this. It is very good, very beautiful. I love it.
คนต่อไปนะคะที่เราจะดูบรรยากาศในการทำงานวันนี้ก็คือน้อง
พาลินค่ะ
พอลินคะวันนี้เรามาทำอะไรกับแบรนด์lalune
เดินแบบแล้วก็ร้องเพลงค่ะ
เดินแบบแล้วก็ร้องเพลงเดินแบบแล้วก็ร้องเพลงชอบอะไรมากกว่ากัน
เดินแบบ
ชอบเดินแบบโอเคค่ะเรามาดูน้องแต่งหน้ากันนะคะวันนี้โอ้โหสวยมากเลยนะคะเดี๋ยวยังไงรอชมนะคะตอนน้องพลินแต่งหน้าเสร็จแล้วก็ใส่ชุดจะสวยขนาดไหน
อันนี้เป็นชุดอวกาศใช่ไหมคะพระสินใช่ไหมคะรู้ไหมว่าทำอะไร ต้องมาเดินแบบใช่ไหมใช่ใช่ไหมวันนี้ใส่ชุดเป็นอวกาศเลยชอบไหม
ชอบ
ชอบ
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยได้ไหมชื่อน้องอะไรเอ่ย
เอริน
เอลิน เอลินอายุเท่าไหร่แล้ว6 ขวบ ตื่นเต้นไหมวันนี้
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นมาก ไหนโชว์รูปให้พี่ๆดูหน่อยสิเป็นไงบ้าง โชว์สิเอ้ย น่ารักมากเลยนะคะ6 ขวบแต่สามารถเดินบนเวทีใหญ่ได้ขนาดนี้ เก่งมากเลยนะคะ เอลินบ๊ายบายพี่ๆหน่อยได้ไหมบ๊ายบาย สนุกไหมสนุกไหม สนุกค่ะ โอเค เก่งมาก โอเค ไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ อุ้ยเรามาดูน้องเล็กของเรากัน สวัสดีครับ ชื่อว่า
อาคิว
ไอคิวอายุเท่าไหร่
3 ขวบ
3 ขวบ วันนี้ไอคิวมาทำอะไร
ไปเดินแบบ
แล้ววันนี้ไอคิวมาเดินแบบที่ไหน
เดินแบบที่นี่
โอเค มาเดินแบบที่นี่นะคะ เคยเดินแบบมาก่อนไหม เคยเดินแบบมาแล้ว โอเค เป็นกำลังใจให้ไอคิวด้วยนะครับ บ๊ายบาย ไออุ่นเดินแบบเสร็จแล้วเป็นไงบ้าง
สนุกมากเลยค่ะ
แล้วคิดว่าที่เราร้องเพลงบนเวทีเป็นไงบ้าง ให้กี่คะแนน เต็ม10คะแนน
น่าจะ10นะคะ
เต็ม10นะคะ พี่ๆให้เท่าไหร่ พี่แครอทให้น้องเท่าไหร่ ให้10 ให้10ทำดีมากเลยค่ะ บนเวทีเป็นกำลังใจให้นะคะ ไออุ่นทำดีมากเลย บ๊ายบายวันนี้น้องเซรีนจะทั้งเดินแบบและร้องเพลง ขอสักท่อนหนึ่งได้ไหม ขอสักท่อนหนึ่งแสดงความสามารถ
You said that I've been acting different, yeah. Funny how I find a prescription, yeah.
โอ้
ค่ะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่กับซุปตาดาวรุ่งอีกหนึ่งคนของแบรนด์laluneนะคะ มาค่ะ น้องชื่ออะไรเอ่ย
สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยฟ้านะคะ
ค่ะ ตอนนี้วันนี้น้องมาทำอะไรเนี่ย ชุดน่ารักมาก
วันนี้เราก็อยู่ที่งาน BKIF ค่ะ มาเต้นสองเพลงค่ะ
วันนี้เราได้เตรียมตัวมาค่อนข้างเยอะไหมเอ่ยสำหรับการเต้นรอบนี้
เตรียมตัวมาเยอะมากเลยค่ะ
อ่านมีเกมให้เล่นดีกว่า ระหว่างเรื่องการเรียนกับการเต้นร้องเพลงเนี่ย หนูชอบอะไรมากกว่ากัน
เต้นค่ะ
ไหน วันนี้เรามีท่า signature โชว์ไหมเอ้ย ไหนมีเพื่อนมาด้วยนี่ไหนขอดูท่า signature หน่อยได้ไหม
ว้าวเก่งมากเลยค่ะ นั้นจะขอฝากติดตามพลอยฟ้ากับ น้องเซรีนด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ทุกทักทิดดาว ทุกทักทิดดาว
พร้อมไหม สบายมาก สบายมากดาด้าบอกสบายมาก พลินดีกว่าพลินพร้อมไหมพร้อมแสดงไหมพร้อมโชว์ไหม เออคู่นี้เป็นไงบ้างพร้อมไหมพร้อมไหม พร้อมครับ โอเค ง่วงเหรอ อ๋ออยากได้หมอนเลย อยากได้หมอนเลยแต่ว่าพร้อมเนาะ สู้ๆสู้ๆ เอา bye bye กล้องหน่อย
ลองดีเหรอ พร้อมเสมอ
Fireball! Lightning! Lightning Strike! Fire Strike! Eternal Flame!
You shall be loyal. Royalty of the Laluneverse.
ทำยังไงจะให้เธอมีใจ อยากเข้าไป ข้างในหัวใจเธอ ชอบเธอนะ ในวันแรกเจอ อยากให้เธอ เปิดใจรับฉันไว้ เจอเธอแล้วมันนอนไม่หลับ มีอาการกระสับกระส่าย ชอบเธอแล้วไม่รู้จะทำยังไง ต้องไล่หมดไล่หมดละมั้งเนี่ย
เป็นไง
เสกเสกเสกคาถาเป่าไล่มนต์ที่เธอ ให้เธอเคลิ้มให้เธอเพ้อละเมอเพียงชื่อฉัน เสกเสกเสกคาถาเป่าไล่มนต์ทุกวัน เธอน่ารักและอยากผูกพันกับหัวใจเธอ
เป็นไง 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 เป็นไง
เป็นยังไงรู้สึกได้ไหมเธอ เห็นเบลอเบลอเมื่อเจอคาถาไป ใช้ได้ผล เห็นเธอมีใจ มาสิไปผจญภัยด้วยกันไง เจอเธอแล้วมันนอนไม่หลับ มีอาการกระสับ กระส่ายชอบเธอแล้วไม่รู้จะทำยังไง ต้องไล่หมดไล่หมดแล้วมั้งเนี่ย
เป็นไง
เสกเสกเสกคาถาเป่าไล่มนต์ที่เธอ ให้เธอเคลิ้มให้เธอเพ้อละเมอเพียงชื่อฉัน เสกเสกเสกคาถาเป่าไล่มนต์ทุกวัน เธอน่ารักและอยากผูกพันกับหัวใจเธอ
เป็นไง
เสกเสกเสกคาถาเป่าไล่มนต์ที่เธอ ให้เธอเคลิ้มให้เธอเพ้อละเมอเพียงชื่อฉัน เสกเสกเสกคาถาเป่าไล่มนต์ทุกวัน เธอน่ารักและอยากผูกพันกับหัวใจเธอ
เป็นไง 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 เป็นไง
เสกเสกเสกคาถาเป่าไล่มนต์ที่เธอ ให้เธอเคลิ้มให้เธอเพ้อละเมอเพียงชื่อฉัน เสกเสกเสกคาถาเป่าไล่มนต์ทุกวัน เธอน่ารักและอยากผูกพันกับหัวใจเธอ
เป็นไง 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 เป็นไง
เสกเสกเสกคาถาเป่าไล่มนต์ที่เธอ ให้เธอเคลิ้มให้เธอเพ้อละเมอเพียงชื่อฉัน เสกเสกเสกคาถาเป่าไล่มนต์ทุกวัน เธอน่ารักและอยากผูกพันกับหัวใจเธอ
เป็นไง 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 เป็นไง